มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดเมนู บวชมันเลือด เป็นขนมโบราณพี่น้อง
โอ้
ก่อนอื่นเลยเราก็มาเก็บใบตอง แล้วก็สิใช้หลานจูไปขุดมัน
โอ้ ปาดเบิ่ง เออ เขาเป็นผู้หญิง <laughs> ที่บอบบาง หักต้นไม้ด้วยมือเปล่าได้นิดหน่อย
มันที่หลานจูหั่นเรียบร้อยแล้ว ไป เราไปเฮ็ด บวชมันต่อเลย
มื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ด มันเลือดว่าซั่น ขนมโบราณ มันตีนเสือที่แม่ใหญ่ว่า ที่ภาษาโคราชก็เอิ้นว่ามันเลือดว่าซั่น หลังจากที่เราเทน้ำใส่ หม้อน้อยแล้วคาลายหรือกลูโคสนั่นเองที่ได้จาก ต้นอ้อย วันนี้เราก็ระดับความหวานของเราก็ประมาณ ตัดขาละพี่น้อง หวานระดับตัดขา โซเดียม ที่ได้จากมหาสมุทรแปซิฟิก ดูดขึ้นมาตากแดด จนระเหยกลายเป็นไอ จนน้ำระเหยกลายเป็นไอ ตกผลึกกลายเป็นเม็ดสีขาวนี่เขาเรียกว่าโซเดียมทุกคน หรือว่าเกลือนั่นเอง กินหวานวันนี้เป็นที่เหลือเป็นหน้าที่ของหมอ อร่อยวันนี้ที่เหลือเป็นหน้าที่ของหมอด้วยเนี่ย หวานระดับตัดขาเนี่ย
ติดต่อ หลังจาก pocket money เราที่เตรียมมามันหมดได้หมดลงไปแล้ว เราก็ต้องมาขุดมันใต้ต้นมะม่วง เพื่อประทังชีวิตในก่อน บวชมันเลือดทุกคน มันจะออกสีม่วงๆ ไม่ใช่ว่าเขาเอื่นว่ามันตีนเสือว่าซั่น มันจะออกสีม่วง สีคล้ายๆเผือกเลย แต่ว่าแห่งมันเป็นมัน โอ้ แซ่บอยู่